การใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางคืออะไร สายสวนหลอดเลือดดำคือท่อสายยางพิเศษที่ใส่เข้าไปในหลอดเลือดดำใหญ่ส่วนกลางของร่างกายจนถึงใกล้หัวใจ ด้วยวิธีการผ่าตัด โดยส่วนปลายของสายอีกด้านจะอยู่ภายนอกของร่างกาย เพื่อให้สารน้ำสารอาหารทางหลอดเลือดดำที่มีความเข้มข้นสูง และยังดูดเลือดเพื่อส่งตรวจได้ วัตถุประสงค์ในการใส่สายสวนหลอดเลือดดำ 1. ผู้ป่วยที่มีปัญหาหลอดเลือดดำส่วนปลาย ไม่สมบูรณ์ อักเสบเจาะเลือดยาก 2. ผู้ป่วยที่ต้องรับยาและสารน้ำทางหลอดเลือดดำเป็นเวลานาน 3. ผู้ป่วยเรื้อรังที่จำเป็นต้องให้สารอาหารเป็นเวลานาน 4. ผู้ป่วยที่ได้รับยากลุ่มที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อรุนแรง ถ้ามีการรั่วออกนอกหลอดเลือดตำแหน่งที่นิยมทำหัตถการได้แก่ ตำแหน่งที่ 1 หลอดเลือดดำบริเวณคอ ตำแหน่งที่ 2 หลอดเลือดดำใต้กระดูกไหปลาร้า จึงให้คำตอบได้ว่า การใส่สายสวนหลอดเลือดเข้าสู่หลอดเลือดดำใหญ่ เพื่อให้สารน้ำ สารอาหารทางหลอดเลือดและยานั้นมีความเข้มข้นสูง ซึ่งเหมาะกับผู้ป่วยที่ต้องให้ยาเป็นเวลานาน และยังช่วยในกลุ่มผู้ป่วยที่หาเส้นเลือดยาก ประโยชน์ที่ผู้ป่วยจะได้รับสารน้ำสารอาหาร ยาปฏิชีวนะ ยาเคมีบำบัด ได้รับการประเมินปริมาณสารน้ำในร่างกาย สามารถคาสายไว้ได้นาน ในกลุ่มผู้ที่ได้รับยาเป็นเวลานาน และทำให้ไม่ต้องเปิดเส้นทางหลอดเลือดดำส่วนปลายบ่อยๆ ลดจำนวนครั้งของการเจาะเลือด ผู้ป่วยไม่เจ็บตัวบ่อยๆ จากการเจาะเลือด ขั้นตอนการทำหัตถการเป็นอย่างไร ก่อนทำหัตถการได้รับคำยินยอมจากผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วย เตรียมร่างกายผู้ป่วยให้สะอาดขณะทำหัตถการ แพทย์ผู้ทำหัตถการใส่สายสวนหลอดเลือดเป็นแพทย์ที่มีประสบการณ์สูง และปฏิบัติตามหลักการเพื่อป้องกันการติดเชื้อขณะทำหัตถการใช้ยาชาเฉพาะที่ ให้ยาบรรเทาอาการปวดและใช้เวลาไม่นานในการทำหัตถการ สิ่งที่ผู้ป่วยจะได้รับหลังทำหัตถการคือได้รับสารน้ำ อาหารเลือดยาเช่น ยาเคมีบำบัด หรือยาปฏิชีวนะ ผ่านสายสวนหลอดเลือดดำได้ทันที สามารถดูดเลือดเพื่อส่งตรวจได้โดยไม่ต้องเจาะเส้นใหม่ ลดการระคายเคืองหรือการทำอันตรายต่อเส้นเลือดหากต้องมีการเจาะเลือดบ่อยๆ หรือการให้สารน้ำ การให้ยาได้รับการประเมินบริเวณแผลอย่างน้อยทุก 8 ชั่วโมง เพื่อเฝ้าระวังภาวะอักเสบบวมแดงร้อน ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น 1. ภาวะการติดเชื้อเฉพาะที่หรือการติดเชื้อในกระแสโลหิต เป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้โดยเฉลี่ยร้อยละ 4 ถึง 5 หากตรวจพบภาวะดังกล่าวจำเป็นต้องเอาสายออกทันที และได้รับยาปฏิชีวนะตามแผนการรักษา 2. การเลื่อนหรือหลุดของสายสวนหลอดเลือดดำจากตำแหน่งที่ควรจะเป็น พบได้เฉลี่ยร้อยละ 3 ถึง 9 การพยาบาล จำเป็นต้องเอาสายสวนหลอดเลือดดำออกทันที และกดหยุดเลือดบริเวณแผล 5 นาที 3 เกิดการอุดตัน เป็นภาวะแทรกซ้อนที่มักเกิดร่วมกับการอักเสบของหลอดเลือด การพยาบาล หากพบภาวะการอุดตันของระหว่างใช้สายสวนหลอดเลือดให้งดใช้สายนั้น และใช้สายอื่นแทนจึงสรุปได้ว่า การทำหัตถการใส่สายสวนหลอดเลือดดำใหญ่ ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ป่วยหรือญาติก่อนทำหัตถการ แพทย์ผู้ทำหัตถการมีประสบการณ์และความชำนาญสูง หลังทำหัตถการส่งผลดีต่อผู้ป่วย คือสามารถให้สารน้ำทางสายสวนหลอดเลือดนี้ได้ และจะได้รับการประเมินเป็นระยะ หากข้อบ่งชี้ในการใช้งานหมดไป แพทย์จะพิจารณาให้ถอดสายออกให้เร็วที่สุด ขอบคุณค่ะ